โชกุนครับ วันนี้เราจะพาไปดูอะไรกันครับผม โอ้เหนื่อย
มันสูงมาก ที่เรา
ชันมากนะครับ
ถ้าเราขึ้น มันจะลำโบก โอ้ โบ
โอ้ เอาเรื่องครับ
เหนื่อยมาก
เช้าวิ่ง10 โลยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลย
ยังไม่ถึงโลเลยนะ
ใช่ แค่800 เมตรเอง
แต่มันต้องขึ้นอ่ะ
ไปเร็ว
ไปครับพ่อแม่พี่น้อง
วอล์กเกอร์กัน
ไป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  กล้องไม่อยู่นิ่งเลย ไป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 อุ้ยอุ้ยน้ำหกน้ำหก เราไป
อย่างชันครับ เร็วโชกุน